เฮ้ยมันร้องไห้เว้ย
เริ่มเลย
ถ่ายนานแล้วเนี่ย
สวัสดีครับผมวันนี้ครับผมวันนี้เรามากินนะฮะมาม่าเผ็ดนะครับผมว่า Ghost Pepper นะฮะ อันนี้แบบความเผ็ดเท่าไหร่แม่งเป็นล้าน
ทำไมวะ
นะ เขาบอกว่าอันเนี้ยเผ็ดกว่าพริกขี้หนูที่กินธรรมดาว่าไอ้หนึ่งร้อยเท่า มาดูว่าว่าวันนี้มันจะเผ็ดอย่างที่ว่าหรือเปล่า
เฮ้ย
แปลกๆเนาะ ไม่มันอะแปลก
เฮ้ย
ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไป
เฮ้ย
ๆอายกล้อง
เออถ่ายไปเรื่อยไปเรื่อย
มาดูกันมาดูกันว่ามันจะเผ็ดอย่างที่เขาว่าไว้หรือเปล่านะครับ
อย่าไปเก่งถ่ายไปเสร็จแล้ว ไป
เดี๋ยวก็รู้แล้วดูสีดูสีครับท่านผู้ชม สีแบบก็รู้แล้วว่านรกขนาดไหน
เข้มขนาดนั้นเลยวะทำไม
เข้มขนาดนี้เลยนะ
ใหญ่เลย
เออ
เอลเอ
ลอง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 
เนี่ยพริก Ghost Pepper เนี่ยชื่อก็บอกเลย
Ghost Pepper
Ghost Pepper
เออ
แกะแกะแกะดู
รออะไร
พริกพริกร่วมสาบาน
ถ้าถ้าถ้ามึงถ้ามึงถ้ามึง
แกะคือ
เผ็ดถ้ามึงเผ็ดปุ๊บมึงหยุดเลยใช่ไหมจะมันจะเผ็ดไปเรื่อย
มึงเอาฟันฟันปุ๊บเนี่ยเอา
เอออย่าเยอะอย่าตัดแค่ตัดแค่ปลายๆเออให้ให้มันแตะ
โลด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 ก่อนเนาะ
รูด
ไหนไหนแตะดิอ่ะกิน
โอ้โหไม่รู้กิน กินก็รู้แล้วเนี่ย กินโอ้โหกินก็รู้
กลิ่นเป็นไงวะ
กินเป็นไงวะ
เลย
เอออยากอยากอยากรู้กลิ่นเหมือนกันปะ
เฮ้ยคิวดม
โอ้โหกิน
เนี่ยเนี่ยกินสำหรับกูนะกูว่าแบบมันจะมีจุดหนึ่งเว้ยที่แบบไม่ทำลาย
โอ้โหกินก็รู้แล้วเนี่ย
ทำลายทำลายจมูกมึงอะ
กินกูก็รู้
แบบฟื้มแล้วแบบมันจะทำลายจมูก
กินฮะ
นี่ลองดมดูโอ้แสบปะ
นี่
เฮียสบู่กูยังแกะแสบเลยนะ
อืม เหมือนเอ้ยมันเหมือนไอ้นี่อยู่มาม่าเผ็ดเกาหลีอยู่
อืม จะค่อยๆเผ็ดอันนี้มันไม่เผ็ดแบบพริกพริกบ้านเรา
นิ่งนิ่งนิ่ง
มันจะขม
เอ้าติดใจ
เป็นไงวะไม่ได้รสไงมันกินนิดเดียว
ไม่เดี๋ยวมันก็ได้
โอ้โห
หูคือ
โอ้เผ็ดดีอ่ะ
กูบอกแล้ว
เริ่มมามันค่อยๆมา
โอ้
มันค่อยๆ
เออไม่ไม่ไม่แต่ตอนแรกมันแบบเป็นจุดเดียวแล้วแบบมันกระจาย
ไว้กับมาม่าดีกว่าแล้วรอรอรอ
เดี๋ยวเรา ตาย
เออ
ทำไมเริ่มอ่ะเฮ้ย
เออ
เริ่มมาแล้วเฮ้ยกินน้ำหน่อย กินน้ำหน่อยเพื่อน
เออเผ็ดจริง
กินน้ำหน่อย
เออ
เอาแล้ว
เผ็ดอยู่
เผ็ด
จริงๆไม่กิน
แม่งแม่งแม่งแบบกระจายเว้ย
เฮ้ยมันกระจายเว้ยมันไม่ได้แตะอ่ะ
ไม่ใส่หมดเลยไหม ใส่พริกหมดเลยไหม
เดี๋ยวเฮ้ยเผ็ดอยู่
โอ้ยเฮียเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูได้ดูได้เพื่อน
เป็นไงเป็นไง
เออกินกินกับมาม่าดีกว่าเฮียไม่ค่อยไอ้นี่ว่ะ
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยหน้าเปลี่ยนนะวะ
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงกระจายป่ะ
เฮ้ยไม่กระจายเว้ย
เออพริกแม่ง
แม่งไปแม่งลงถึงคอเลยว่ะ
พริกแม่งกระจายเว้ย
มัน มันไม่ได้เผ็ดแบบพริกพริกพริกบ้านเราอ่ะ
ไม่ไม่มันค่อยๆเผ็ดเราจะพีชีพนะครับ อืมเอาละ
เฮ้ยเฮ้ยนับเอ้ยอย่าเพิ่ง
อืม มาหนึ่งสองสาม
ไป
ไอชิตอบเอาสักคำใหญ่เลยโอ้ยชิ
โอ้ ผ่านกูเหนื่อยซอสอ เป็นไงวะ
เฮ้ยนิ่งว่ะยังไม่มา
เดี๋ยวมันจะค่อยๆมา
แม่งแม่งแม่งแบบกระจายเต็มลิ้นอ่ะ
เอออร่อยไหม
มันมันชาด้วย
มันเออมันชะแล้วก็ออกหูด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
ออก
เออ
ออกหัว
ตอนนี้เต็มปากแล้ว
แล้วก็กัดสักคำใหญ่เลย
ตอนนี้เต็มปากแล้วนะ
ลองดิ
เพราะ
พอก่อน
ไหนมา
พอก่อน ไม่ไหวเฮ้ยนม
ไหวไหวอยู่ไหวอยู่
พี่ที่ตักมันทนได้เหรอ
เอ้ยคิวคำนิดน้อยๆหน่อยก็ได้
นี่ไงมันตักไม่ค่อยได้ไม่ใช่เลยหรอก
โอ้
มึงคำใหญ่กว่ากูเลยเนี่ย
ยูทูบเหรอ
เออ
อ๋อ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ใช่
มึงมันจะค่อยๆเผ็ด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงค่อยๆเผ็ด
ค่อยๆค่อยๆ เฮ้ยทำไมมันนิ่งจังวะ
ไอ้เหี้ยเริ่มเริ่มเริ่มได้แล้วนะ
เออเดี๋ยวมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่เนี่ย
ลองดูสิ
มึง
ไม่รู้เหมือนกันลองไปถามดูกัน
มันมันไปโดนตรงไหนก็แสบอ่ะเพื่อน
โอ้ย
เออเดี๋ยวค่อยคุยอยู่อยู่ห้องเพื่อนอยู่
โอ้
โอ้
เออแม่งเผ็ดจริง
ตักเลย
เพื่อนเอาทิชชู่มาด้วย
มึงเผ็ดจริง
<laughs> มาแล้ว
เหี้ย
มาแล้ว
โอ้ยเหี้ยเพชร
มาแล้วโอ้
แม่งเผ็ดจริง
my god เดี๋ยวสักพักมันจะสะอึก
ร้องไห้แล้ว
นี่
ได้กูยังได้อยู่
เปิดแอร์ห้องนี่แหละเพิ่มเพิ่มเพิ่มความเย็น
ถ้าไม่เผ็ดไม่ไหวก็พอ
ตากล้องไม่ไหวแล้ว
เอาความพอยัง
อีกทีแสบถึงหูเลยเหรอ
เออแม่งแบบออกแบบ
โอ้ my god
แสดงว่ากินเผ็ดเก่งกว่าเขาอีกอะ
อืมตั้งแต่เผ็ดเก่งเนี่ย
เขานิดเดียวไปก็ อันนี้ยังทนได้เลย
มัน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 กินได้เว้ยแต่แบบมันมันแสบไปชาไปทางอ่ะ
อืม เคยมีฝรั่งไปแกล้งคนแกล้งคนไม่กินเผ็ดอะกินแล้วหูดับกับตาบอด
โอ้ย
ก็ดีให้พวกเรายังกินไง
มันนะ
อืม
ตาแดงเลยขอซูมเนี่ย
โอ้โห
ยิ่งเหงื่อแตกเลย
สู
ไม่ได้
สูสูอะไรขนาดนี้
จริงครับ อันนี้คือคน
นี่น้ำมูกไหลเนี่ยนะน้ำมูกไหลเนี่ย
รู้แต่เผ็ดจริงก็ไอ้เหี้ย
อันนี้ปกติ
เผ็ดจริงเผ็ดจริง
โอ้ my god
เฮ้ยมันร้องไห้เลยเฮ้ยมันร้องไห้เว้ย เฮ้ยมันร้องไห้
เศร้าเศร้า
โอ้เพื่อนมีมีเดี๋ยวกูพาไปเที่ยวไม่เป็นไร
เฮ้ย
เที่ยวอะไรเพื่อน เที่ยวไหนดี
ไม่เดี๋ยวพาไปอาบเดี๋ยวพาไปอาบน้ำย้อมใจ
โอ้โห โอ้
ไม่เห็นมึงซวยเลยไอ้สัตว์
โอ้
มันเนี่ย
โอ้ my god โอ้ กูเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาเผ็ดกันข้างใน
อุ้ย
โอ้
เฮ้ยต้องต้องสอนคำสอนเราจริง
ต่อ
มึงกูเนี่ยสอนคำซ้อนไอ้เหี้ย
เออต้องสอนคำสอนแล้ว
สึกยัง
รู้สึกดิ
สึกสึกสึกยังเนี่ย
ไม่ไม่
อืมสุด
เป็นไงครับ
อีซูมเหรอ
ไปกินต่อแล้วอ่ะเฮีย
เหนื่อยวะ
หูดับหูอื้อ หูอื้อไป
ไปขยะทิ้งก่อน
ไอ้คิวก็ถ่ายแต่เขานะ
เออ
อยากกินหมดแล้วนะ
เพื่อนไหน
เดี๋ยวขยะข้างนอกเดี๋ยวกูทิ้งเอง
มันมันจะพูดเร็วทิ้งก็ได้มันดูทิ้งกันนะ
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกเดี๋ยวไปทิ้งกัน
เห็นปะ
ทิ้งดูทิ้งกันก็ได้นะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ my god โอ้ my god
เหงื่อออกกัน หมดเลย
ไม่ไหวเลย
กูไหวไหมเนี่ย
สงสารอ่ะ
ไหวกูไหว
เออ
กูได้อยู่
โอ้
โอ้ยชิดำพอเหอะ
เอาเพื่อน อีกนิดนึง
มีเห็นไหมกูเพิ่งกินหมดไปเนี่ย
โอ้เหี้ยหน้ากูร้อนตัวกูเย็น
มันเป็นเหมือนกัน
เอ้ยมีจุดที่อะไรฝังแล้วหายเผ็ดปะวะ
ไม่มี
ทำแบบนี้
บอกว่า
อาปาก
กูก็อยากได้น้ำมาเพื่อนกูขอ
ตู้เย็นหยิบหยิบไปขวดใหญ่แล้วไง อยู่ขวดใหญ่ก็ได้
ไม่ไหวละ
เออที่ไม่ได้แดกน้ำเลยสัตว์ น้ำอะไรเนี่ย
แตงโม
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
เจ็บบ้าอ๋อไม่ใช่
โอ้ my god
หรอกไม่ใช่ค่ะ มันไม่มีละโอ้ย
แล้ววันนี้ครับผมพวกเราต้องขอลาไปก่อนนะครับผมกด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 ติดตามกด subscribe ครับกดไลค์กดสั่นกระดิ่งดิ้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 งครับผม
เออไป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 
และวันนี้เราเรียกไปไหน แล้ววันนี้ครับผมเราขอลาไปก่อนนะครับ ดูดูทีก็ไปได้ไอ้เหี้ย
เออ ไปคัด